เรารู้ว่าขันธ์ห้ามันเป็นปัจจัยของความทุกข์ ถ้าเรายังเกาะขันธ์ห้าอยู่ มันก็ไม่มีความสุข ฉะนั้น ขันธ์ห้ามันอยากจะพังก็เชิญพัง มันจะเป็นอะไรก็เชิญเป็น มันจะเป็นของมัน สวัสดีครับ สาธุชนทุกท่าน เรื่องเล่าชาวพุทธ ขอนำเข้าสู่เรื่องราว เรื่องเล่าหลวงปู่ฤาษีลิงดำ ขันธ์ห้าเป็นภัย ก่อนจะไปรับฟัง ฝากสาธุชนทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากเรื่องเล่าชาวพุทธด้วยนะครับ เรื่องราวเกี่ยวกับขันธ์ห้า หลวงปู่เคยเล่าไว้ว่า จำไว้ให้ดีว่า ขันธ์ห้ามันไม่ดี เวลาจะพูดขึ้นมา มันก็ขัดคอ ไอ้คอมันขัด ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาของขันธ์ห้า ถ้าเราไปสนใจกับมันเกินไป มันก็จะเป็นทุกข์ ก็ไม่ควรจะสนใจมัน มันจะดีก็เชิญดี มันจะเลวก็เชิญเลว มันอยากจะพังก็เชิญมันพัง ไม่เห็นจะแปลกอะไร ขันธ์ห้าเป็นอันตรายสำหรับคนที่เมาในขันธ์ ถ้าเราไม่เมาในขันธ์ห้าเสียอย่าง ความสุขมันก็เกิด ในเมื่อเรามีชีวิตอยู่ยังอาศัยขันธ์ห้าอยู่ และเราก็ต้องเลี้ยงขันธ์ห้า เมื่อเราเลี้ยงขันธ์ห้า เราก็ต้องทำขันธ์ห้าให้เป็นประโยชน์ ประโยชน์ที่เราจะพึงได้จากขันธ์ห้า ก็คือเอาขันธ์ห้าเป็นครู ว่าขันธ์ห้าทั้งหมดเป็นอนิจจัง หาความเที่ยงไม่ได้ และขันธ์ห้าทุกอย่างมันก็เป็นทุกขัง ถ้าเราไปเกาะมันเข้า มันก็เป็นความทุกข์ ในที่สุดขันธ์ห้ามันก็เป็นอนัตตา คือมีการสลายตัวไปในที่สุด อย่างเวลานี้ที่จะพูดนี่ มันก็ดันคันคอขึ้นมา มันก็อยากจะไอ เวลาที่จะไอก็ห้ามมันไม่ได้ และมันอยากจะไอก็ให้มันไอไป ไอไม่พอ มันอยากจะตาย ก็ให้มันตายไป ไม่เห็นจะเป็นเรื่องเป็นราวอะไร ขันธ์ห้าเป็นภัย ขันธ์ห้าเป็นทุกข์ ไม่มีใครจะมีความสุขได้ด้วยอำนาจของขันธ์ห้า มันจะไอขึ้นมา มันจะคันคอขึ้นมา จะว่าอะไรกับมัน ถึงแม้ว่าเวลาที่มันจะตาย เราก็ไม่สามารถจะห้ามปรามมันได้ เป็นอันว่าขันธ์ห้าเป็นภัยสำหรับเรา ในเมื่อขันธ์ห้ามันเป็นภัย ทำไมเราจึงได้มีขันธ์ห้า ที่เรามีขันธ์ห้าก็เพราะอาศัยความโง่เป็นปัจจัย เพราะว่าหลงอยู่ในอำนาจของความรัก โลภ หลงอยู่ในอำนาจของความโลภ หลงอยู่ในอำนาจของความโกรธ หลงว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเราเป็นของเรา นี่เราจึงได้มีขันธ์ห้า เรามีขันธ์ห้า เรารู้ว่าขันธ์ห้ามันเป็นปัจจัยของความทุกข์ ถ้าเรายังเกาะขันธ์ห้าอยู่ มันก็ไม่มีความสุข ฉะนั้น ขันธ์ห้ามันอยากจะพังก็เชิญพัง มันจะเป็นอะไรก็เชิญเป็น มันจะเป็นของมัน มันจะพังของมันก็ช่างมัน เมื่อมันพังเมื่อไรเรากับมันถือว่าหย่ากันเพียงนั้น ความผูกพันสำหรับขันธ์ห้าจะไม่มีสำหรับเรา จิตคิดเป็นอย่างนี้มันเป็นสุข และในอันดับแรกเราอาจจะคิดแต่เพียงสัญญา จำเขาว่ามาอย่างนี้ เมื่อใช้สัญญาทีๆปรากฏขึ้น ปัญญามันก็จะเกิด ปัญญาถ้าเกิดขึ้นมาเมื่อไร ความสุขใจก็มีเมื่อนั้น ปัญญาตัวนี้เห็นขันธ์ห้าตามสภาวะความเป็นจริง ว่าขันธ์ห้ามีสภาพไม่เที่ยง ถ้าเรายึดและติดขันธ์ห้า ใจเรามันก็เป็นทุกข์ ขันธ์ห้ามีสภาพเป็นอนัตตา คือสลายตัวไปในที่สุด ไม่มีขันธ์ห้าใดที่จะมีความสุขที่แท้จริง ฉะนั้นขอบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิง พระโยคาวจรทั้งปวงจงวางภาระคือขันธ์ห้าเสีย แล้วท่านจะเป็นสุข สาธุชนทุกท่านครับ ก่อนจากกันไป ใครขอทบทวนความหมายของขันธ์ห้าและองค์ประกอบของขันธ์ห้า ขันธ์ห้าคือกองของรูปธรรมและนามธรรมทั้งห้าอย่างที่รวมกันเป็นชีวิตของสิ่งมีชีวิต โดยประกอบด้วย รูป เวทนา สัญญา สังขาร และวิญญาณ คำว่ารูปก็คือกาย เวทนาคือความรู้สึก สัญญาคือความจำ สังขารคือการคิดปรุงแต่ง ส่วนวิญญาณคือความรู้แจ้ง ขันธ์ห้าเป็นหลักธรรมในพระพุทธศาสนาที่ใช้ในการทำความเข้าใจถึงธรรมชาติของทุกข์ องค์ประกอบของขันธ์ห้า 1. รูปขันธ์ ส่วนที่เป็นร่างกายและอวัยวะทั้งหมด 2. เวทนาขันธ์ เป็นความรู้สึก สุข ทุกข์ หรือเฉยๆ 3. สัญญาขันธ์ คือความจำได้หมายรู้ในสิ่งที่รับรู้ 4. สังขารขันธ์ การปรุงแต่งจิตให้อยากทำสิ่งต่างๆ และ 5. วิญญาณขันธ์ การรับรู้ผ่านอายตนะทั้งหก ได้แก่ ตา หู จมูก ลิ้น กาย และใจ เรื่องเล่าชาวพุทธ เรื่องเล่าหลวงปู่ฤาษีลิงดำ ขันธ์ 5 เป็นภัย ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ หากคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากสาธุชนทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือคอมเมนต์ใต้คลิป เพื่อเป็นกำลังใจให้เรื่องเล่าชาวพุทธด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ ขอขอบคุณสาธุชนทุกท่านที่รับฟัง